แท้แดมาแล้ว
ว้าว
นี่เลยหยิบให้ดูหน่อยเจ๊มอน
นี่เลยล็อตแรกมาไม่เยอะนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวมีล็อต2ตามมา นี่เลยตัวนี้เป็นเยลลี่คินโจ
นี่เลยครับ
เยลลี่
ชมหน้าตาน้องที่อยากกินกันมาก
ๆเยลลี่น้ำแข็งนะ เป็นเยลลี่ก้อนที่แบบกินได้ทั้งเปลือกค่ะทุกคนโอ้แปลกมากดูสิคือแบบหอม
หอมไหม
หอม
หอมมากๆเลย
หอมมากแล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นรสผลไม้ใช่มีสตรอเบอรี่มีสับปะรดมีองุ่นมีส้มแล้วก็มีเมลอน
ว้าว
นี่เลย
มาจากญี่ปุ่นเลย
ของญี่ปุ่นนะวันหมดอายุยาวๆเลย30 เดือน 1 ปีหน้าเลย
นี่ครับพี่ออยกับพี่ไมมอน pre-order มาแล้วนะ
ตัวนี้ของใหม่นะทุกคนของใหม่แน่นอนนี่เลยเดี๋ยวเราจะลงสินค้าไว้ให้นะถุงนึงนะก็ประมาณ215 กรัมนะน้ำหนักโอเคเดี๋ยวเราจะลงสินค้าไว้ให้แล้วก็รีบมากดกันนะเพราะว่าตอนนี้คือขายดีมาก
ใช่เดี๋ยวจะสั่งเพิ่มมาอีกเยอะเลย
เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีกเป็น100 ถุงเลย
ครับผม
โอเควันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย